สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนจะพาทุกคนไปเที่ยวภาคใต้กันจ้าเมนูวันนี้ก็คือกุ้งผัดสตอพริกแกงใต้จ้า
และ
อยากกินมาหลายวันแล้วจ้าทุกคน วันนี้ได้สตอมาจากภูเก็ตจ้าคุณอาส่งมาให้ค่ะ กุ้งที่ใช้วันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะส่วนพริกแกงใต้นั้นแอนซื้อที่ตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเวลาตำเองเลย มาค่ะ เรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะผัดพริกแกงกับน้ำมันก่อนนะคะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ
คะ
เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ไปเรื่อยๆ
ผัด
จนพริกแกงสุกและหอมจ้า แค่ได้กลิ่นพริกแกงก็หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราจะเทกุ้งลงไปเลยจ้า ผัดกุ้งกับพริกแกงให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ บางคนเขาจะมีหมูสับใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่วันนี้แอนอยากกินกุ้งอย่างเดียวหรือถ้าใครไม่อยากกินกุ้งก็ใส่แค่หมูสับก็ได้ค่ะ
หรือ
อร่อยเหมือนเดิม ช่วงที่ผัดกุ้งกับพริกแกงให้เข้ากันนั้นแอนจะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะแอนชอบมีน้ำแบบขลุกขลิกค่ะ
แอน
จะได้ตักราดข้าวได้อร่อยกุ้งเปลี่ยนสีไปสักประมาณ
ผัด
หกสิบเปอร์เซ็นต์ แอนจะใส่สตอลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้กุ้งสุก กุ้งกับสตอจะได้สุกพร้อมกันจ้า หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ
หลัง
วันนี้แอนจะปรุงรสแค่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ เวลาใส่น้ำปลาต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าพริกแกงใต้จะค่อนข้างมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว ค่อยๆเทลงไปค่ะ ส่วนน้ำตาลถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ผงชูรสแทนไปก็ได้ค่ะ ได้รสชาติที่พอใจแล้วเอ็นจะใส่พริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเพิ่มสีสันให้อาหารไปนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งผัดสตอพริกแกงใต้ ง่ายนิดเดียว ถ้าใครชอบเมนูนี้แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ